ข่าวดีแชร์ได้
บริจาคของที่โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมที่มีหลายรูปแบบทั้งช่วยเหลือกันและมีน้ำใจให้กันเป็นเรื่องที่งดงามในน้ำใจของคนไทยที่เข้าร่วมบริจาคของที่โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา
วันนี้มีโอกาสได้นำของมาบริจาคที่โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราเป็นบ้านเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อนนะคะหนิงนำข้าวสารจำนวน หกสิบ กิโลแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งมาบริจาคให้กับเด็กๆที่นี่ค่ะ ตอนนี้ที่นี่จะมีเด็กอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปดสิบหก คนนะคะ เขาจะมีป้ายแปะบอกอย่างนี้นะคะ ว่าตอนนี้กำลังขาดแคลนอะไรอยู่ เราสามารถติดต่อเข้ามาเป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆที่นี่ได้ด้วยนะคะ อยู่ที่ซอยรามอินทรา สามสิบสี่ นี่เองค่ะ อนุโมทนาบุญสาธุไปด้วยกันนะคะทุกคน
บ้านเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนแบ่งปันและมอบความห่วงใยมอบสิ่งดีให้กับสังคม